สวัสดีค่ะ ชาวราศีพฤษภสำหรับคลิปในวันนี้จะเป็นการดูดวงความรักของชาวราศีพฤษภนะคะ ประจำเดือนมิถุนายน 2565 นะสำหรับชาวราศีพฤษภจะหมายถึงท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 22 เมษายน ไปจนถึงวันที่ 21 พฤษภาคมนะคะ มาดูกันนะว่าเป็นยังไงกันบ้างสำหรับชาวราศีพฤษภนะได้ 10 ดาบเลย เฮ้ยนะคะ10 ดาบก็ไม่ค่อยดีนะเรื่องความรักเนี่ยมันไพ่ที่บ่งบอกเรื่องของการสิ้นสุด การทรยศการหักหลัง นะความผิดหวังเสียใจอะไรเงี้ยนะมันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพิ่มตามนั้นอีกนะโอเคนะ ซ้ำกันเข้าไปเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเรื่องของความรักได้ไพ่ไม่ค่อยดีนะคะ ไพ่ติดตัวไม่ค่อยดีอ่ะปัญหาจะมาถึงว่าเราอาจจะเป็นคนใจร้อนวู่วามก็ได้นะตัวเองนะไพ่ตัวนี้นะคะ ใจร้อนวู่วามนะคะบางครั้งเนี่ยเวลาที่เราคุณต้องเข้าใจนะเวลาที่เราพูดอะไรออกไปแล้วนะคะคำพูดนั้นน่ะมันจะยังคงอยู่และมันก็จะเป็นตัวที่แบบย้อนกลับมาทำร้ายเราในภายหลังได้นะจ๊ะเพราะฉะนั้นใดก็ตามนะคะถ้าเกิดคิดที่จะพูดอะไรที่มันแรงๆนะ โดยความคือมันอาจจะเป็นอารมณ์โมโหอะตัวเองเอาง่ายๆนะอาจจะโมโหแล้วใช้คำพูดที่รุนแรงเกินไปสุดท้ายแล้วเนี่ย คนที่เสียใจมันจะเป็นตัวเรานะตัวเองนะเนี่ยคุณได้10 ดาบคุณอาจจะเสียใจเองด้วยซ้ำไปนะคะ เพราะฉะนั้นก็ระมัดระวังอย่าเอาแต่ใจตัวเองให้มันมากนักนะคะเนี่ยความผิดพลาดเกิดขึ้นเนี่ยเห็นไหมตัวเนี้ยความเสียใจใดๆก็ตามมันเกิดขึ้นมาแล้วนะคะ สิ่งที่มันเกิดขึ้นมาแล้วมันก็ยังคงอยู่ ถามว่า ถึงจุดที่มันไพ่แต่ละใบ นะคะ <laughs> แต่ละใบนี่โอ้โหเอาเป็นว่านะคะชีวิตเรื่องความรักไม่ราบรื่นเลยนะไม่ราบรื่นใดๆทั้งสิ้นนะคะถึงขนาดแบบ เอาให้สุด ไปให้สุดนะมีทั้งคิงนะมีควีนอย่างเดียวโอเคนะ ไม่ค่อยดีนะคะเอาเป็นว่าคือถ้อยคำที่รุนแรงอารมณ์ที่ขุ่นมัวนะคะแล้วก็ความไม่พอใจใดๆทั้งสิ้นที่มันเกิดขึ้น นะคะณตอนนี้มันก็อาจจะเป็นตัวบุตรบอกให้ถึง เหมือนกับบอกให้เราได้รู้ว่ามันถึงจุดที่เราแบบไม่อยากจะทนอีกต่อไปแล้วแหละนะคะ เอาดีๆนะคือมันให้เขารู้สึกว่าเฮ้ยมันแย่มันแย่มากเลยนะ <coughs> มันแย่ อยากเลิกอยากเลิกอยากเลิกอะไรประมาณนั้นนะคะ อะไรที่แบบว่าไม่ใช่ก็ไม่ใช่คือเอาเลยฟาดฟันกันด้วยคำพูดนะเอาดีๆนะเนี่ยไพ่ดาบค่อนข้างเยอะ ฟาดฟันกันด้วยคำพูดพอสมควรนะคะแล้วก็ดูเหมือนจะไม่ค่อยแคร์แล้วก็ไม่ใส่ใจด้วยซ้ำไปว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะคะคือพร้อมสู้อ่ะพร้อมไฟอะไรประมาณนั้นประมาณว่าจบก็คือจบนะคะไม่ได้สนใจใยดีอะไรใดทั้งสิ้นไม่มีความรู้สึกอะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะ ต่อให้ได้เจอกันนี่คือแบบก็คงแบบ ทุกอย่างมันเปลี่ยนแล้วเอาง่ายๆนะคือเหมือนกับว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นมันคงเหลืออดเหลือทนแล้วแหละนะคะสำหรับชาวราศีพฤษภนะอาจจะรู้สึกอย่างนี้นะคะคือมันไม่ไหวแล้วนะมันไม่ไหวแล้วนะคะ คงหาอะไรที่มันดีกว่านี้ไม่ได้แล้วนะคะแล้วก็อาจจะรู้สึกเหมือนกับว่าต่อให้พูดไปก็คงไม่มีประโยชน์อะนะคะ ใดๆก็ตามเรื่องของความรักความผูกพันเรื่องของความเขาอะไรอะ ความสัมพันธ์ที่มันมีอ่ะมันเหมือนกับแบบ มันเหือดแห้งมันเหือดหายไปหมดแล้วอ่ะนะคะ นะบางครั้งเนี่ยนะคะคือเอาดีๆนะเรื่องของความรักเนี่ยนะคะคือ มันเป็นเรื่องของคนสองคนเนาะเราก็พูดยากเนาะต่อให้เราพยายามที่จะแบบหลีกหนีหรือหลีกเลี่ยงพยายามที่จะไม่อยากที่จะโต้แย้งไม่อยากจะขัดแย้งไม่อยากจะทะเลาะอะไรใดก็ตามนะคะแต่เรื่องที่มันเกิดขึ้นมาแล้วอ่ะเราไม่สามารถที่จะแบบ เขาอะไรเราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงมันได้อะตัวเองนะเพราะฉะนั้นคือเวลาได้ตรงนี้มันอาจจะหมายถึงว่าเราอาจจะรู้สึกเสียใจก็ได้นะเสียใจกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นบางทีมันอาจจะเกิดขึ้นจากการที่แบบไม่ได้ใส่ใจกันเข้าที่ควรด้วยก็ได้นะตัวเองนะ ความเปลี่ยนแปลงที่มันเกิดขึ้นเนี่ย <clears throat> มันเกิดขึ้นจากการไม่ใส่ใจไม่ดูแลกันนะคะไม่แบบพูดคุยกันแบบตรงไปตรงมาด้วยซ้ำไปแล้วก็ที่สำคัญคือแบบมันอาจจะเกิดขึ้นจากความเบื่อหน่ายด้วยก็ได้นะ ตรงเนี้ย มันอาจจะเกิดขึ้นจากความเบื่อหน่ายอ่ะแบบอย่างที่บอกนะคะว่าพอไม่ได้ใส่ใจไม่ได้แบบดูแลกันอ่ะมันไม่มีเขาเรียกอะไรไม่ให้ใจอ่ะเอาง่ายๆไม่ได้ให้ใจอ่ะนะคะสุดท้ายแล้วเนี่ยความสัมพันธ์มันก็ไปไม่รอดหรอกนะคะ ที่สำคัญคือต่อให้แบบบางทีนะมันอาจจะหมายถึงการจบลงด้วยดีด้วยซ้ำไปนะเอาดีๆนะเนี่ยไพ่ที่ตามมาเนี่ยนะคะ คือจบลงด้วยดี ก็คือพูดตรงๆแหละว่าคือไม่ไหวก็คือไม่ไหวนะคะคือทางใครทางมันอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วที่สำคัญคือว่ามันถามว่าประนีประนอมได้ไหมมันก็คงคือเจอพบกันเพื่อจากลาตัวเอง <laughs> เหมือนมาเคลียร์มากกว่าเอาง่ายๆเหมือนมาเคลียร์กันอะถ้าเจอก็คือมาเคลียร์ซะเหมือนเคลียร์ใจนะคะ คือฉันอยู่กับเธอไม่ได้แล้วอะไรประมาณนั้นอะมันจะเป็นมันในความสนุกนั้นมากกว่านะตัวเองนะ ก็เอาเป็นว่านี่เป็นการดูดวงแบบทั่วไปนะอย่าไปซีเรียสให้มันมากนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วไม่ได้หมายความว่าชาวราศีพฤษภจะต้องแบบแหมจะต้องเลิกกันทุกคนมันคงไม่ใช่อ่ะการที่มันจะเลิกคือกว่ามันจะถึงจุดจบอ่ะเอาให้ดีนะเนี่ยกว่าที่มันจะถึงจุดจบแสดงว่ามันมีเรื่องหลายเรื่องตั้งเยอะตั้งแยะมันอึดอัดขัดใจมันอัดอั้นมานานแล้วอ่ะนึกออกป่ะเนี่ยมันมานานแล้วไงมันไม่ใช่เพิ่งเกิดนะคะมันเป็นเรื่องที่เกิดมายาวนานแล้วแล้วมันถึงจุดที่เรารู้สึกว่ามันไม่ไหวแล้วนะคะ มันไม่ไหวแล้วก็คือไม่ไหวไงฉะนั้นคือถ้าเจอกันเพื่อเคลียร์ง่ายๆนะคะเอาเป็นว่าเจอกันเพื่อเคลียร์เท่านั้นเองนะเคลียร์ความรู้สึกอะเคลียร์ใจเคลียร์ทุกอย่างแล้วก็ต่างคนต่างไปอย่างเงี้ยน่าจะดีกว่านะคะ เป็นไปในลักษณะนั้นทีนี้ถ้าเกิดว่า แล้วคนโสดล่ะโอ้โหดูไพ่ดูแย่มากเลยนะคนโสดเป็นไง ดูแล้วแย่เอาว่าคนโสดเนี่ยถามว่ามันก็มีหลายๆสิ่งเลยอาจจะมีคนทรยศคุณก็ได้อาจจะมีคนใส่ความใส่ร้ายด้วยนะคะที่สำคัญนะคะบางทีคุณอาจจะเป็นคนที่ nice เกินไปก็ได้นะคะคือเหมือนกับว่าเอ้ยเราก็ take care คนอื่นดีนี่แล้วทำไมถึงมีคนแบบแหมมันมุ่งร้าย อะไรมุ่งร้ายต่อตัวเราเสียเหลือเกินนะคะเหมือนกับว่าเวลาที่เราทำตัวเป็นคนดีๆเนี่ยมันเหมือนกับว่าคนอื่นเนี่ยพร้อมที่จะอยู่ฝั่งตรงข้ามเราเสมอเหมือนกับว่าเขาทำเหมือนกับว่าเรานิสัยหน้ากากเขาหาเขาซึ่งจริงๆแล้วคงไม่ใช่นะเพราะฉะนั้นเนี่ยใดๆก็ตามบางทีเราอาจจะต้องมีการเปลี่ยน character ตัวเองสักนิดนึงอย่าทำเป็นตัวเป็นผู้ชาย nice guy มันก็ไม่ดีหรืออีกความหมายก็อาจจะหมายถึงว่าเราเองอย่าเป็นพวกขี้เหล้าเมายาก็ได้นะตัวเองนะ ก็อาจจะเป็นจุดนึงที่ทำให้คนเขาไม่ค่อยชอบก็ได้เพราะอย่างความหมายเขาไพ่ King of Cups King ถือถ้วยเนี่ยโอ้โหวันวันชนชนชนนึกออกไหม คือกินเหล้าเก่งมากนะคะเก่งเกินนะวันวันก็ไปสังสรรค์ไปเจอเพื่อนตลอดนะคะเพราะฉะนั้นเอาดีๆนะไอ้ลักษณะหรืออุปนิสัยแบบนี้เนี่ยมันอาจจะเป็นสิ่งที่เราชอบไงเราอาจจะมีความสุขสนุกสนานกับชีวิตอย่างเงี้ย หรือกับว่าคุณนี่แบบไปให้สุดอะนึกออกไหมเหมือนคนที่บอกใช้ให้ชีวิตมันมักจะมีคำพูดหนึ่งว่าใช้ชีวิตให้มันคุ้ม อีดอกคำว่าคุ้มคืออะไรนะคะคุณต้องเข้าใจว่าไอ้คำว่าคุ้มคืออะไรคุ้มไม่ได้หมายความว่ามึงจะทำตัวแบบแย่ๆตลอดก็ได้นะคือทำแบบลองแต่ไอ้ที่แย่ๆนึกออกไหมทำนะเหล้ายาปลาปิ้งยาเสพติด คือเอาทุกสิ่งอะ ไปให้สุดนั่นคือคำว่าไปให้สุดสำหรับความคิดของคนหลายๆคนนะคะแต่โดยส่วนตัวแล้วไม่คิดว่าไอ้คำว่าไปให้สุดของการใช้ชีวิตมันไม่ใช่อย่างนั้นนะตัวเองนะมันไม่หมายความว่ามันจะทำตัว ต่ำเตี้ยชั่วช้าอะไรเงี้ยก็ได้มันไม่ใช่นะมันไม่ใช่เพราะนั้นคุณต้องปรับทัศนคตินิดนึงนะคะการใช้ชีวิตให้สุดได้ลองโอเคนะคือคำว่าลองเพื่อให้รู้เนี่ยมันก็ได้แต่ว่าทุกอย่างมันมีขอบเขตของมันเสมอๆนะคะถ้าสิ่งที่คุณคิดว่าการใช้ชีวิตไปให้สุดของคุณเนี่ยนะคะสุดท้ายแล้วชีวิตคุณที่คุณคิดว่ามันจะใช่มันจะไม่ใช่นึกออกไหมคะชีวิตคุณนั่นแหละที่จะพังไปเองเพราะฉะนั้นในเรื่องของความรักก็เช่นเดียวกันแบบโอ้ไปให้สุดในเหล้ายาปลาปิ้งผู้หญิงแบบโอ้มันวันนอนกับคนนั้นนอนกับคนนี้เปลี่ยนคู่ไปเรื่อยอะไรเงี้ย คือโอเคมันอาจจะเป็นความสุขแต่มันเป็นความสุขแค่ชั่วคราวไงนึกออกปะมันเป็นความสุขแค่ชั่วครั้งชั่วคราวนะคะคุณอาจจะรู้สึกว่าคุณได้เจอคนกลุ่มเดียวกันก้อนเดียวกันที่มีรสนิยมเหมือนกันชอบเหมือนกันใช่ไหมแต่ถามว่าแล้วมันใช่ชีวิตที่คุณ ต้องการมันสุดท้ายปลายทางมันใช่เปล่ามันก็จะไม่ใช่นะคะคือใช้ชีวิตสุดได้แต่คุณต้องยอมรับด้วยว่าสิ่งที่คุณทำทุกอย่างมันจะกลายเป็นภาพลักษณ์ที่ติดตัวคุณไปตลอดแล้วคุณไม่สามารถที่จะเปลี่ยนมันได้ด้วยนะ เอาดีๆแล้วถามว่า คนแบบบางคนก็บอกว่าใช้ชีวิตที่ล้มเหลวมาตลอดทั้งชีวิตอ่ะมันจะมีอะไรที่แบบสามารถที่ทำให้ชีวิตตัวเองดีขึ้นได้ไหมอย่างแหมอย่างเน็ตไอดอลคนนึงอะไรเงี้ยที่คนรู้จักเขาอะไรเงี้ยที่ก็โอเคเขาก็รู้ว่าชีวิตเขาแหลกเหลวมาก่อนนู่นนี่นั่นเขาก็เป็นคนเด็กเกกมะเลกเกเรมาก่อนแล้วเขาพยายามที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองที่แบบพยายามที่จะเลี้ยงดูตัวเองพยายามหาเลี้ยงตัวเองถามว่ามันเกิดขึ้นมาได้ป่ะก็ได้นะคะแต่ว่าได้แบบ alone ไงนึกออกไหมคือเหมือนกับว่าเวลาที่มันเป็นภาพลักษณ์ที่ติดตัวเรามาสุดท้ายแล้วเนี่ยถามว่าคุณจะเจอคนที่จริงใจกับคุณหรือเปล่ามันก็ไม่มีไงเพราะว่ามันเหมือนกับว่าคนเขาติดภาพลักษณ์แบบนั้นไปแล้วอะ นึกออกไหมดูเหมือนกับว่ารู้กำพืชต้องพูดอย่างนี้ดีกว่านะรู้กำพืชกำพืชเป็นคนอย่างนี้งี้มาก่อนเนี่ยบางทีมันก็อย่างที่บอกนะคะว่า มันก็เนี่ยถูกคนหนึ่งคืออิจฉาริษยามีคนคอยใส่ร้ายว่าเราอะเคยแย่มาก่อนเป็นคนไม่ดีมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยนึกออกเราเคยพลาด พลาดล้มเหลวผิดหวังกับชีวิตเรามาก่อนเนี่ยนึกออกป่ะและไอ้พวกนี้มันกลายเป็นภาพหลอนมาจนถึงปัจจุบันนี่ทำให้รู้สึกว่าแทนที่เราแบบจะอยู่อย่างมีความสุขแต่ความสุขมันหายไปไงนึกออกไหมเพราะว่าไอ้สิ่งที่เราเคยทำในอดีตอะความผิดพลาดล้มเหลวที่ผ่านมานี่แหละมันก็กลายมัน เป็นตัวที่มันหลอกหลอนเราจนปัจจุบันนี้ถามว่าชีวิตคุณดีขึ้นไหมใช่ชีวิตมันดีขึ้นจริงนะคะแต่ว่าคุณจะหาคนที่รักคุณจริงอะยากนะคะแต่ถ้าคือคุณอยู่ตัวคนเดียวไม่มีปัญหาหรอกอันเนี้ยไพ่ควีนตรงนี้นะคะมันเป็นไพ่ที่บอกว่าเป็นผู้หญิงที่ผิดหวังในเรื่องของความรักนะตรงเนี้ยนะคะตัวเนี้ยผิดหวังในเรื่องของความรักนะไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะแต่ว่าคุณความหมายมันคืออยู่ตัวคนเดียวนะผิดหวังกับเรื่องของความรักเลยไม่มีใครรักจริงอะ แต่ถามว่าดูแลตัวเองได้ไหมใช่คุณดูแลตัวเองได้ไงคือเหมือนว่าคุณต้องสู้อ่ะไม่ได้มาง่ายๆนะควีนตัวนี้นะคะไม่ได้มาง่ายๆนะชีวิตไม่ง่ายนะถึงแม้ว่าคุณจะอยู่ได้ก็จริงนะแต่คุณต้องผ่านความยากลำบากมันต้องเยอะตั้งแยะตั้งมากมายแล้วก็หาคนที่จริงจังกับคุณไม่ได้สักคนนะคะแน่นอนว่ามันต้องมีอะไรบางอย่างเนี่ยที่บอกเนี่ยมันคือความล้มเหลวของชีวิตคุณเนี่ยแล้วก็เนี่ย ถามว่าเราพยายามเปลี่ยนใช่เราพยายามเปลี่ยนไงแต่อย่างที่บอกนะคะว่าเวลาที่ มันขึ้นอยู่กับว่าไอ้พื้นเพเบื้องหลังเนี่ยมันแย่แค่ไหนเอาง่ายๆนะมันแบบที่เราเคยทำมามันแย่แค่ไหนไอ้ตรงนั้นอะ ไอ้ตรงนี้แหละที่มันจะส่งผลคือถ้าเกิดว่ามันแย่มากๆชีวิตคุณก็จะไม่มีอะไรที่มันดีขึ้นเหมือนกันในเรื่องของความรักก็เช่นเดียวกันนะคะเวลาที่เราทำอะไรผิดพลาดมาก่อนเนี่ยนะคะมันก็เหมือนกับเป็นตัวที่แบบเนี่ย ถูกทิ่มแทงอยู่ตลอดเวลานึกออกไหมเหมือนเวลาที่เราทำอะไรผิดมาปุ๊บโอ้โหแม่งผ่านไป10ปี20ปียังถูกขุดกลับมาได้เลยนี่แหละนี่คือสิ่งที่คุณกำลังเผชิญอยู่สิ่งที่คุณต้องเจอนะคะมันเหมือนกับว่าบางทีคนอาจจะรู้สึกว่าทำไมเรื่องมันจบไปแล้วทำไมถึงจบไม่ได้ทำไมถึงต้องขุดทำไมถึงต้องย้อนอดีต <laughs> มึงตั้ง time machine เป็นโดเรมอนมาเลยไงคือต้องตั้ง time machine ย้อนไปตลอดเลยเหรอ คือชีวิตคนเรามันเป็นงั้นจริงตัวเองต้องเข้าใจแล้วว่าบางครั้งอ่ะสิ่งที่เราเคยทำมันฝังจิตฝังใจไปกับคนอื่นๆแล้วไง ถูกไหมพอคนอื่นเขาฝังใจปุ๊บมันยากที่จะเปลี่ยนนะเพราะฉะนั้นคนก็ถึงพูดไงว่าเฮ้ยคำพูดมันคือนายนะคำพูดของคนเรามันคือนายเพราะเราพูดออกไปแล้วเนี่ยมันเราไม่สามารถจะเปลี่ยนแปลงมันได้เลยนะแล้วคนก็ฝังใจกับเรื่องนั้นไปตลอดเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่เขาแบบมีทัศนคติที่แย่กับเราเขาก็จะมีทัศนคติที่แย่กับเราไปตลอดจนเราตายอ่ะเอาง่ายๆมันจะเป็นไปลักษณะจริงๆเพราะฉะนั้นใดๆก็ตามมาถามว่าบางคนอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยเราจะทำยังไงอ่ะคือแบบเฮ้ยจงวางชีวิตต้องจมปากนี้ไปตลอดแล้วมันก็เหมือนกับบอกว่าคือจริงๆแล้วเนี่ยแน่นอนว่ามัน ต่อให้เราพยายามเปลี่ยนแปลงแต่มันก็ยังมีอ่ะยังมีคงหลงเหลืออยู่แหละเอาดีๆนะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะทำได้คืออะไรรู้ป่ะคือก็ใช้ชีวิตให้มีความสุขในรูปแบบของเรานี่แหละมันพูดได้แค่นี้จริงๆตัวเองนะสิ่งต่างๆมันจะค่อยๆเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีก็จริงนะคะแต่ว่าณตอนนี้คือว่าคุณเองก็ต้องพยายามต้องอดทนแล้วก็ต้องฟันฝ่ามันไปให้ได้นะคะในเรื่องของความรักคือถามว่ามันนี้มันไม่มีอ่ะตรงนี้ใจบัวไงอ่ะไพ่มันเปิดมามีอันไหนเลยที่บอกกูจะสมหวังเรื่องของความรักมันไม่มีนะคะสิ่งที่มีได้ก็คือรักตัวเองให้มากๆนะคะอะไรที่เราเคยผิดพลาดล้มเหลวไปแล้วเนี่ยนะคะจำไว้เป็นบทเรียนแล้วก็อย่าทำมันอีกแค่นั้นเองนะคะเราไม่สามารถที่จะเปลี่ยนอดีตได้จำไว้นะคะว่าเราเปลี่ยนมันไม่ได้นะคะแต่ปัจจุบันและอนาคตเราสามารถเปลี่ยนมันได้มันขึ้นอยู่กับคุณน่ะคุณจะยอมเปลี่ยนหรือเปล่า คุณเข้าใจหรือเปล่าว่าอะไรที่ทำให้คุณมาอยู่จุดเนี้ย จุดที่ทำให้คุณไม่มีความสุขจุดที่คุณคิดว่าคุณพยายามอะที่อยากจะให้มันมีความสุขแต่มันไม่ได้อะมันไม่ได้มันไม่สมหวังอะเพราะฉะนั้นคืออดีตนั่นแหละนะคะอดีตที่ผ่านมานะล้วนแล้วแต่เป็นตัวที่ชี้ให้เห็นนะว่าปัจจุบันเราเป็นอะไรว่าเพราะสิ่งที่เราเคยทำมาก่อนทั้งนั้นนะคะเพราะฉะนั้นใดๆก็ไม่ได้หมายความว่าเรื่องของความรักคือแบบโอ้มันจะต้องแบบแย่ไปซะหมดจนตายหรือเปล่ามันก็คงไม่ใช่เพียงแต่ว่าเราเองก็ต้องคิดวิเคราะห์และก็แยกแยะนะคะให้เห็นถึงถ่องแท้ว่าชีวิตมันเป็นแบบนี้นะคะเราทำเท่าที่เราทำได้นะคะแล้วถ้าเราคิดที่จะเปลี่ยนแปลงอย่างน้อยคือเราก็ต้องยืนหยัดอยู่บนตัวของเราเองให้ได้ต้องดูแลตัวเองให้ได้ช่วยเหลือตัวเองให้ได้คืออย่าไปสร้างความลำบากให้คนอื่นก็เป็นพอนะคะเพราะฉะนั้นคือหวังเอาไว้เพียงแค่นี้ว่าเราสามารถจะมีชีวิตที่ดีได้เพียงแต่ว่าเราก็ต้องทำแล้วก็ต้องทำด้วยตัวของเราเองเท่านั้นเองนะคะมันถามว่ามีคู่ชีวิตก็คงไม่มีนะคะนะก็เป็นอย่างนั้นดูแลตัวเองดูแลหัวใจตัวเองเนี่ยดีที่สุดนะคะในช่วงนี้ก็อาจจะลำบากนิดนึงเนาะจนกว่าทุกอย่างมันจะเปลี่ยนนั่นแหละตัวเองนะคะเอาเป็นว่าคือต้องรอนะคะรอจังหวะแล้วโอกาสชีวิตดีกว่านะคะ นะทีนี้ในเรื่องของครอบครัวเป็นไงบ้างโอ้โหพูดมาซะแบบแย่เลย <laughs> มีอะไรดีมีอะไรดีบ้างไหม เรื่องของความสัมพันธ์ภายในครอบครัวนะคะเอาเป็นว่าให้ระมัดระวังก็แล้วกันนะคะเรื่องการเจ็บป่วยเรื่องการเดินทางเรื่องความใจร้อนการใช้ถ้อยคำยังไงซะก็ยังเป็นอุปสรรคสำหรับชาวราศีพฤกษ์อยู่นะคะไม่ว่าจะในมุมไหนก็ตามนะคะก่อนที่เราจะพูดอะไรนะกับลูกกับผัวกับเมียนะคะกับคนในครอบครัวของเราเนี่ยคิดให้ดีก่อนที่จะพูดนะคะบางครั้งเนี่ยเราต้องพยายามเข้าใจอีกฝั่งหนึ่งด้วยให้มากๆนะคะเข้าใจให้มากๆนะคือเข้าใจในมุมตัวเองแล้วก็ต้องเข้าใจอีกฝั่งหนึ่งด้วยเพื่อที่แบบความขัดแย้งมันจะได้แบบลดน้อยหรือบรรเทาลงบางครั้งเนี่ยเรื่องของการอยู่ร่วมกันเนี่ยเวลาที่เราอยู่ร่วมกันบางครั้งมันก็ต้องมีบ้างมีบางเรื่องที่แบบ อะไรที่เราทนได้อะไรที่เรารับได้อะไรที่เรารับไม่ได้ที่เหลือก็คือเราต้องพูดคุยทำความเข้าใจกันนะตัวเนี้ยนะคะต้องพูดคุยทุกฝ่ายนะคะพูดคุยกับทุกคนเหมือนกับมารวมตัวกันเนี่ยสมาชิกภายในบ้านมารวมกลุ่มกันมาประชุมมาคุยกันซิว่ามาเปิดใจที่ว่าเฮ้ยมันเป็นอะไรยังไงบ้างมันมีเรื่องอะไรที่คนต้องเปลี่ยนแปลงบ้างมีเรื่องอะไรที่ไม่พอใจบ้างอย่างเงี้ยนะคะเหมือนกับต้องจับเข่าคุยกันนะคะแล้วก็ เขาอะไรแล้วก็ใช้เหตุผลให้เยอะๆนะคะใช้เหตุผลให้เยอะใช้ความเข้าใจให้เยอะแบบนี้เรื่องความสัมพันธ์ภายในครอบครัวมันถึงจะแบบอยู่รอดแล้วก็ไปด้วยกันได้ที่สำคัญนะจะอยากจะบอกว่าบางครั้งเรื่องในอดีตเรื่องบางเรื่องอะไรที่เราเคยแบบผิดพลาดนะคะหรือแม้กระทั่งเด็กๆหรือคนในครอบครัวเราทำพลาดมาเนี่ยการลงโทษก็เป็นส่วนหนึ่งแต่เมื่อลงโทษจบแล้วก็คือขอให้มันจบไงให้เด็กๆได้เรียนรู้ว่านี่คือบทเรียนนะคะของการทำผิดก็คือต้องโดนอย่างนี้อย่างนี้นะคืออย่างนั้นนะคือก็ต้องใช้เหตุผลแล้วก็พูดคุยกันด้วยความเข้าใจนะคะอย่าลืมนะคะว่าคนที่เป็นลูกก็คือคนเป็นลูกคนที่เป็นพ่อแม่ก็คือก็ต้องเพลย์ในระดับเป็นพ่อแม่แต่ว่าสมาชิกภายในครอบครัวจะอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุขคือทั้งสองฝ่ายเนี่ยจะต้องแบบ ประนีประนอมกันอะต้องหันหน้าเข้าหากันแล้วคุยกันให้มากๆอย่างเงี้ยจะทำให้แบบความสัมพันธ์มันก็จะค่อนข้างพัฒนาไปในทางที่ดีได้นั่นเองนะคะนอกจากนี้ไพ่เนี่ยยังบ่งบอกเรื่องของแบบ ความเป็นพ่อเป็นแม่บางครั้งเนี่ยโอเคนะบางทีมันอาจจะต้องสลับสับเปลี่ยนบทบาทกันบ้างสมมติว่าคนนึงอาจจะแบบ ดูอีกคนนึงก็จะคอยปลอบอะไรประมาณเนี้ยมันเหมือนกับว่าต้องสลับกันอะตัวเอง <laughs> ทั้งสองคู่นะจริงๆนะชีวิตการเป็นพ่อแม่คนนี้มันก็ยากนะมันก็เหนื่อยเหมือนกันนะอย่าให้เด็กๆที่มาฟังเนี่ยแบบทำความเข้าใจกันสักหนึ่งนะว่าเป็นพ่อแม่คนนี้มันไม่ง่ายนะตัวเองนะคือนอกจากต้องรับภาระอะไรเยอะแยะมากมายมันต้องมาดูแลลูกอีกนะและที่สำคัญคือแบบต้องพยายามทำปรับตัวเข้าหาลูกตัวเองอีกเพราะนั่นคือเหนื่อยนะเอาดีๆนะค่อนข้างที่จะเหนื่อยเลยแต่มันอาจจะเป็นการเหนื่อยที่แบบเขาก็มีความสุขในอีกรูปแบบนึงนะเพราะการมันก็อาจจะรู้สึกว่าดีอยู่คนเดียวก็ได้นะ <laughs> นึกออกไหมเวลาอยู่เป็นครอบครัวเป็นพ่อเป็นแม่แล้วแบบมีลูกถ้ามองในอีกมุมนึงมันก็เป็นความสุขอีกแบบนึงนะคะของการใช้ชีวิตที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวบนโลกใบนี้นั่นเองนะคะนะก็หวังว่าคลิปในวันนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับชาวราศีพฤษภทุกๆท่านเลยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมนะคะสวัสดีค่ะ